สวัสดีกันทุกๆคนทุกๆท่านครับผมนะครับ วันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับได้มีฝนมาแล้วมันก็ จะทำให้เกิดการล้างแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนนะครับ ด้านบนเลยนะครับนี่ครับหลังจากที่ตัดต้นยางออกค่อนข้างที่จะได้รับแสงเต็มๆนะครับแล้วมันก็จะทำให้ ปั๊มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยครับพอแสงจัดๆมันก็จะไหลประมาณนี้เลยนะครับ พุ่งพรวดพราดออกมาตลอดนะครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ของโจได ย่อนลึกลงไป เก้า ท่อนนะครับ สามสิบหก เมตรโดยประมาณนะครับ บ่อของผมนี้เจาะนะครับช่างเจาะบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง เมตรครับหย่อนลึกลงไปประมาณ เก้า ท่อนนะครับก็เป็นไปตามที่เห็น นะครับค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีฝนมาแต่ว่ามันก็ยังคงไม่ได้เกิดความชื้นเท่าไหร่เพราะว่า ฝนมามันไม่ได้มากครับเวลาเราใช้จอบขุดลงไปมันก็ยังคงแบบแข็งๆอยู่มันก็จะชื้นเพียงแค่ด้านบนเท่านั้น นะครับก็เลยเนี่ยครับก็ยังคงสูบน้ำใส่ในเรื่องของสวนเกษตรต่อไปนะครับซึ่งเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ที่เรียกว่ามันเป็นพลังงานที่ สะอาดนะครับ นะครับ พอมีฝนมาปุ๊บน้ำที่อยู่ตกอยู่ด้านบนก็จะซึมลงไปในชั้นล่างมันก็จะเวียนกันขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับ นะปั๊มที่ผมใช้นะครับผมก็จะสูบขึ้นมานะครับถัดจากนั้นก็จะเอาไปใส่ถัง สองพัน ลิตรพอมันเต็มจากถัง สองพัน ลิตรมันก็จะล้นมา ใส่แท้งปูนด้านล่างนะครับพอล้นจากแท้งปูนด้านล่างถึงจะมาตรงนี้ครับสเต็ปมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ มันก็จะไหลตลอด นะครับต้นยางฝั่งที่อยู่ด้านนู้นนะครับมัน ไม่ค่อยที่จะได้รับความชื้นเท่าไหร่เห็นไหมครับ ใบมันก็เลยเป็นปลอมปลแหลมอยู่แต่ในขณะเดียวกันฝั่งที่มันได้รับความชื้นตลอดมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับพาทุกคนได้มาดูกันนะครับ ถามว่าต้นยางมันเป็นจุดประสงค์หลักของผมไหมมันก็ยังไม่หรอกนะครับเพียงแต่ว่า <laughs> เราก็ปลูกมาแล้วครับอย่างน้อยก็ดูแลมัน นะครับกว่าที่เราจะปลูกอย่างอื่นถ้าปลูกอย่างอื่นแล้วมันโอเคเราค่อยตัดออกประมาณนั้นเหมือนกับแถวแรกทางทางด้านนู้นที่ผมได้ตัดออกไปผมก็คาดว่าผมจะลงพวก เงาะลงพวกฝรั่งกิมจูแล้วก็ลงพืชผลทางการเกษตรที่มันสามารถที่จะ ปลูกแล้วก็กินได้นะครับวันนี้ก็พาทุกคนได้มาดู น้ำไหลกันนะครับนี่เลย ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผง โมโนสองแผงแล้วก็โพลีสองแผงครับเป็นแบบนี้ นะครับผมก็ยังคงนี่ครับยังไหลอยู่ก็เปิดใส่สวนนะครับเพื่อที่จะทำการเกษตรต่อไป นะครับพอมีน้ำมันก็จะทำให้อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นได้ดี นะครับพาทุกคนได้มาดู นะครับส่วนคลองตัวนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ไปเลยนะครับ นี่ครับสามารถที่จะเก็บเก็บกักน้ำเอาไว้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไหลไปด้านนู้น นู่นประมาณนั้นเลยโอเคครับผมมาดูระบบน้ำกัน หลังจากที่ ฝนตกมาใส่แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เห็นไหมครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเกิดการชะล้างโดยธรรมชาติครับเป็นแบบนั้น สวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ